เกษตรกรฟังด่วน ธกส.เคาะจ่ายเงินแล้วเกษตรกรกลุ่มนี้รับเงินครัวเรือนละ สองหมื่นหกพัน บาทพ่อพี่น้องเกษตรกรอยู่กลุ่มนี้หรือไม่เช็คด่วน กับสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางกระทรวงพาณิชย์นะครับมาฝากพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮาคือเก่านะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการแจ้งความคืบหน้าสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในงวดที่หนึ่งโดยผู้ที่จะได้รับเงินในงวดนี้จะต้องเป็นเกษตรกรที่แจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสามและระบุวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามโดยทางธนาคารธกส.จะมีการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรในวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนี้นะครับ โดยผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานจากกระทรวงพาณิชย์ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสามที่ผ่านมานะครับนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมรองอธิบดีรักษาการอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับและดูแลกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลังได้เห็นชอบกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังประจำปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ในงวดที่หนึ่งโดยจะต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและระบุวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสามและระบุวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามในราคากิโลกรัมละยี่สิบหกสตางค์ซึ่งเป็นส่วนต่างจากราคาเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับโดยราคาตลาดหัวมันสำปะหลังเชื้อแป้งอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ความชื้นอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทยี่สิบสี่สตางค์นะครับทั้งนี้การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างสำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังจะมีการจ่ายทุกวันที่หนึ่งของเดือนเป็นระยะเวลาสิบสองเดือนนะครับโดยจะจ่ายงวดแรกในวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนี้ซึ่งทางธนาคารธกส.
จะมีการโอนเงินเข้าแก่บัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับ โดยเกษตรกรหนึ่งครัวเรือนจะมีสิทธิ์รับแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ และในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในงวดที่หนึ่งนี้นะครับ จะมีพ่อแม่พี่น้องผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในงวดที่หนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับสำหรับการจ่ายเงินของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในงวดที่หนึ่งนะครับจังใดจังใดทางช่องของเฮาก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้รับเงินในรอบนี้นะครับหากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับเพื่อไปอ่านข่าวสารฉบับเต็มได้เลยนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ